พี่กันกำลังจะหุงข้าวนะคะ ก็เลยได้ประเด็นมานะคะ <laughs> พอดีปกติอ่ะพี่กันเวลากินข้าวเนี่ย หุงพี่กันจะหุงเลยนะคะสี่กระป๋องนะคะ จริงๆแล้วเรากินแค่กระป๋องเดียวนะสองคนแม่ลูกนะ แต่หุงสี่กระป๋องเพราะว่า เราจะเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าการที่เราหุงข้าวเยอะๆเนี่ยครั้งเดียวเนี่ย คือหนึ่งนะคะ คือเราประหยัดไฟนะคะทุกคนไม่ต้องมาหุงวันละกระป๋องกระป๋องกระป๋องอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราแบบสูญสิ้นเนาะสิ้นเปลืองค่าไฟไง เราก็เลยต้องหุงเยอะๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็น ถ้าเราจะกินแล้วก็ก็เอาออกมาอุ่นเอานะคะ บางครั้งหุงสี่กระป๋องเนี่ย เราจะกินได้ประมาณสองวันนะคะ หรือไม่ก็สามวันสี่วันแล้วแต่นะ ข้าวก็จะอยู่ในตู้เย็นอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่เสียไม่อะไร แต่เนี้ยพี่กันก็ไปอ่านเจอนะคะ ของระดับหมอระดับด็อกเตอร์นี่แหละเขาก็ออกมาคุยมาพูดนะคะว่าการที่กินข้าวแช่เย็นเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะ พี่กันก็เลยบอกเฮ้ยดีจังเลยนะ มีประโยชน์แล้วเราก็ประหยัดตังค์ด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าว่ามีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนตั้งแต่จะได้คุยคนเดียวมั้งคะวันนี้ ไลฟ์บ่อยนะคะ เพื่อนหนีหมดนะคะ เพื่อนหนีหมด ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาจอบคะ ใครที่เข้ามาจอบ โอ้ยสี่กระป๋องพอดีเลย ข้าวถุงนี้ถุงละกิโลนะคะ ข้าวนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ของที่นี่นะ แต่ว่ากล้องมันกลับหน้านะ มันจะมองไม่เห็นนะคะทุกคนนะ เออเป็นข้าวหอมมะลิถุงละกิโลกิโลละสิบห้าโคนนะ ก็ตีไปเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราคาข้าวนะคะ เรามาพูดถึงประโยชน์ของข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วเราเอามาอุ่นนะคะ ไม่ว่าจะอุ่นด้วยการนึ่งหรือการเอามาเวฟนะคะ ก็คือมีประโยชน์นะคะ ด้วยการจะหุงนะ หุงข้าวเนาะบางคนนะ ไม่ว่าจะข้อเล็กข้อใหญ่นะ บางคนหนึ่งข้อนะคะ มีข้อเดียวนะ การหุงข้าวนะ แต่พี่กันจะไม่ได้ใช้ข้อนะ พี่กันใช้แก้วค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ข้าวสี่ถ้วยก็น้ำสี่แก้ว แต่ว่าพี่กันจะลดลงนิดนึงนะ แก้วสุดท้ายนะ เพราะว่าเวลาเราซาวข้าวน้ำก็อยู่ในข้าวอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ ไม่รู้ใครเข้ามาจอบนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อันนี้พี่กันจะบอกนะคะว่าประโยชน์นะคะของการกินข้าวเย็นนะคะ ข้าวที่เราไปแช่ตู้เย็นเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าข้าวบูดนะ <laughs> ไม่ใช่นะ หมายถึงว่าข้าวที่เราไปแช่ตู้เย็นนะคะ ที่เราเอาออกมาอุ่นนะ มันจะมีค่า อาร์ เอส นะคะ ค่า อาร์ เอส คืออะไรคะ ค่า อาร์ เอส ก็คือเป็นดัชนีแป้งนะคะ ที่ทนต่อ เอ่อ ระบบ เอ่อ เขาเรียกว่าระบบอะไร ระบบอะไรนะ เอนไซม์นะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะทนต่อการดูดซึมนะ คือเวลาเรากินข้าวเข้าไปนะคะ ถ้าเป็นข้าวหุงใหม่เนี่ย เขาก็จะมีน้ำตาลในข้าว แต่ถ้าเราเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะมีค่า อาร์ เอส ออกมา เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ระบบดูดซึมจะไม่ดูดซึมนะคะ มันจะทำให้เราไม่มีน้ำตาลนะคะ พอเรากินเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะผ่านไปที่ลำไส้เล็กเลยนะคะ ไม่มีการดูดซึม เราก็จะไม่ได้รับน้ำตาลเข้าไปเพิ่มนะคะ มันจะทำให้คนที่กินข้าวประเภทนี้นะคะ รู้สึกว่าอิ่ม อิ่ม อิ่มเร็วนะคะ แล้วก็อิ่มนานนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ ไม่อยากข้าวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำให้เราแบบว่า ทำให้ เอ่อ ระบบเลือดเราเนี่ย เอ่อ น้ำตาลในเลือดเราลดลงด้วยนะคะ เพราะการที่เรากินข้าวแบบนี้นะ มันมีประโยชน์ เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ คนที่กินข้าวนี้นะ จะแบบว่าทำให้สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ค่า อาร์ เอส เนี่ยจะช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะคะ สำหรับคนที่ท้องผูกอะไรพวกเนี้ย ก็จะทำให้เราแบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กินชอบกินข้าวหุงใหม่ๆนะ หุงวันละถ้วยละถ้วยละกระป๋องนะคะ ประหยัดนะ <laughs> ประหยัด เปลืองค่าไฟนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ดีด้วยนะ มันอร่อยจริงนะคะ มันหุงใหม่ๆเนาะ กินกับอะไรมันก็อร่อยเนาะ ข้าวอ่ะ แล้วก็ยิ่งหอมมะลิด้วยกินกับอะไรก็อร่อยอร่อยนะ แต่บางคนเนี่ยนะคะ จะกินข้าวหอมมะลิไม่ได้เลยนะ เขาจะกินข้าวแข็งที่มันแบบว่า เวลาเราทิ้งข้าวลงไปมันจะเป็นแบบร่วนๆนะ โกรกนะคะ น่ะ เขาชอบกินข้าวแข็งๆไง เขาบอกเขากินข้าวหอมมะลิไม่ได้ มันจะเหมือนข้าวเหนียว เวลาเขากินแล้วเขารู้สึกว่าเขาง่วงนอนนะคะ เขากินไม่ได้ คนที่เคยทำงานด้วยกันนะ เขาจะไม่กินเลยนะ เขาจะกินข้าวแบบว่าเสาไห้ที่มันแข็งๆนะคะ เขาจะกินแบบนั้นเลยนะ อันนี้คือประโยชน์ของข้าวแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนลองเอาไปแช่ดูนะ แล้วก็ทำให้แบบ ระบบเราดีนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าการดูดซึมไม่ไวต่ออินซูลินนะคะ จะทำให้น้ำตาลในเลือดเราลดลง ดีมากๆเลยนะคะ นะ ประหยัดไฟแล้วก็ แถมได้แบบกินข้าวที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามีค่า อาร์ เอส ที่สูงกว่าข้าวที่หุงใหม่ๆนะคะ ทุกคน ก็เอามาบอกนะคะ ทุกคน สวัสดีจ้า พี่จิดาภา สวัสดีค่ะ ลงไลฟ์แล้วเหรอคะ เออตอนแรกกันกันก็อยู่กับพี่จนลงไลฟ์นั่นแหละเนาะเพราะว่ากันเม้นอะไรไปแล้วเขาบอกว่ามันเม้นไม่ได้นะแต่ว่ากันก็ไม่เห็นว่าเอ่อไลฟ์พี่สิ้นสุดนะคะกันก็เลยคิดว่าน่าจะลงไลฟ์แล้วนะกันก็เลยออกมานะคะสวัสดีค่ะท่านแปรขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจท่านแปรจากดาวอังคารนะคะอ้าวคุณเอาแว่นมาอีกแล้วสิบห้านาทีนะสิบห้านาทีนะไม่นานนะสิบห้านาทีนะคะไม่นานนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอันนี้เอาร่างไหนมาอีกแล้วเนี่ยใส่ประแจให้ทุกร่างเลยนะคะเดี๋ยวใส่ประแจให้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนทรงนะคะแล้วก็จะหุงข้าวนะคะก็เลยมาบอกนะคะใครที่แบบว่าชอบกินข้าวร้อนๆนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนมากินข้าวที่เอาแช่ตู้เย็นนะข้าวที่เราข้าวที่เหลือนะคะเอาแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เอาออกมาอุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นสองวันสามวันใครมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะกดไลค์ให้หน่อยนะกด love ให้หน่อยนะ <laughs> ต้องมาร้องเพลงนี้อีกแล้วนะคะไม่เป็นไรหรอกอืมรู้สึกว่าเมื่อวานเมื่อวานยังไม่เจอยังไม่ยังไม่เหรียญขึ้นนะคะไปเช็คแล้ว <laughs> ยังไม่ขึ้นอะไรนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะก็รู้นะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะท่านแปลเป็นยังไงบ้างคะท่านแปลสบายดีนะคะทุกคนอีก <laughs> อีกอีกอีกเจ็ดนาทีนะลงนะสิบห้านาทีนะตามกำหนดนะไม่ยื่นเยื้อนะเมื่อเช้าว่าจะไลฟ์ยี่สิบนาทีก็กลายเป็นสามสิบสามนาทีนะคะสิบห้านาทีพอนะสิบห้านาทีอยากจะลองด้วยนะคะเพราะว่าเห็นแม่น้องเลเขาก็ไลฟ์สิบห้านาทีสิบห้านาทีสิบห้านาทีนะคะแต่ว่าก็ไม่บ่อยนะคะไลฟ์อาจจะแบบว่าหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงไลฟ์ทีอาจจะเป็นอาจจะเป็นเช้าผ่านไปสองชั่วโมงไลฟ์อีกทีนึงแล้วก็เที่ยงนะคะแล้วก็อาจจะช่วงบ่ายๆทีนึงแล้วก็ตอนเย็นทีนึงนะคะประมาณนั้นแต่ไม่ไม่เหมือนพวกที่เขาระบบดันนะเขาไลฟ์เป็นวันละสิบรอบนะคะก็อยากจะลองดูค่ะเมื่อกี้ก็เห็นออนแอนเขาไลฟ์ก็ก็มีคนเข้าไปดูเขาอยู่ห้าร้อยกว่าคนนะคะระบบยังดันเขานะดันนานนะคะเนี่ยปกติโซนยุโรปเนี่ยจะดันประมาณแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะไม่นานนะคะเนี่ยเห็นไหมลมบนก็มาประมาณนี้นะสิบกว่ายี่สิบ ยี่สิบเนี้ยไม่เกินนี้นะคะใจดีหน่อยนะคะคุณ YouTube <laughs> ท่านยูส่งคนมาช่วยหน่อย <laughs> เห็นใจหน่อยตอนนี้ต้องต้องเรียนนะคะต้องเรียนต้องเรียนหนังสือนะคะยังไม่มีเวลานะคะก็มีคลิปอยู่สองคลิปค่ะแต่ว่าจะไม่ลงจะเอาไว้ลงวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์อยู่เนี่ย สามีอยู่จะไม่ไลฟ์นะคะไลฟ์เกรงใจเขานะคะเขาก็เขาก็บอกว่าไลฟ์ได้นะคะถ้าเราไลฟ์ไม่นานนะคะแต่ว่าก็ก็ไม่อยากไลฟ์ให้เขาเห็นนะคะแต่เมื่อวานไลฟ์ตอนสี่โมงนะคะเขาบอกว่าเขาจะมาถึงบ้านประมาณเอ่อเกือบห้าโมงไงสี่โมงสี่สิบเขาจะถึงบ้านปกติถ้าเขาบอกเขาจะถึงตามที่เขาพูดไงแต่เมื่อวานเขามาถึงเร็วนะคะ ก็เลยเห็นไลฟ์อยู่นะคะไลฟ์ไปได้ประมาณ เอ่อห้านาทีแล้วแหละเขามาไงก็เลยต้องไลฟ์ต่อให้มันครบสิบห้านาทีนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะป้าแว่นขอบพระคุณมากๆค่ะกำลังจะกดดูคลิปเลยได้เจออีกค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะป้าแว่นเรานี่ดวงสมพงษ์กันจริงๆเลยเดี๋ยวอาจจะเย็นๆกันจะดูให้ป้าแว่นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะแต่ว่าวันนี้ก็มีไปดูคลิปสั้นให้อยู่นะคะ เพราะว่า ไม่อยากจะ ไปทุ่มเทดูคนเดียวเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวระบบจับนะคะก็ก็ทยอยไปนะ ก็เมื่อเช้าก็ว่าจะเข้าไปดูให้ เอ่อให้พี่จิดาภาแล้วไปเจอไลฟ์พอดีก็เลยเข้าไปอยู่ในไลฟ์ก่อนแล้วก็เลย อยู่ยาวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนอยู่ด้วยไม่ไม่เยอะนะคะไม่ถึงห้าคน ก็เลยต้องอยู่ในนั้นนะคะก็เลยยังไม่ได้ไปดูคลิปให้นะคะแต่เมื่อเช้ามีไปดูคลิปสั้นให้อยู่คลิปเดียวนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะทยอยไปดูให้เรื่อยๆนะคะ ต้องต้องไอ้นี่ไปนะคะ ตอนนี้น่ะเครื่อง ไปดูคลิปให้ ให้แอนกับ กับพลอยนะเพราะว่าเมื่อคืนแพทไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็ก็เลยเข้าไปดูคลิปให้เขาแล้วก็บอกว่าคลิปไอ้ช็อตนะเพราะว่าแพทเขาจะไม่ลงคลิปสั้นเท่าไหร่นะไม่ลงเลยแหละตั้งแต่เขาไลฟ์นะคะ เห็นลงอยู่ประมาณสามคลิปกันก็เลยบอกเขาว่าเมื่อคืนทำไมไม่ไลฟ์ <laughs> น้ำซาวข้าวเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะทุกคนอย่าทิ้งนะปกติเนี่ยพี่กันจะเอามาล้างหน้านะคะ ล้างหน้าดีมีประโยชน์มากเลยอ่ะอันนี้เนี่ยเพราะว่าเขาจะมีวิตามินเนาะ ในข้าวนะคะ ดีมากๆเลยแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ต้องดูให้อีกนะคะอ้าวทำไมไม่ให้ดูล่ะคะ เยอะเกินไปเหรอคะ <laughs> ไม่ต้องมาถึงหกก็มาแค่นิดๆหน่อยๆพอ อันเก่าป้าแว่นยังไม่ได้ดูให้คุณกันเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะอย่าคิดแบบนั้นนะอยากให้ป้าแว่นผ่านเร็วๆไงจะได้มาเก็บเหรียญด้วยกัน <laughs> แต่ว่าก็จะอาจจะไปช่วงค่ำๆเลยดึกๆเลยให้ทิ้งช่วงสักหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปช่วยคนอื่นอยู่นะไปไปดูของแนนซี่จบแล้วสองชั่วโมงกว่า แล้วก็ไปดูของน้องกรที่เขาสาวชาวเกาะที่เขาอยู่เกาะมาเชลนะคะ อันนั้นก็ดูให้เขาสองชั่วโมง ก็ทยอยดูให้ค่ะ ตอนนี้กันก็ไปช่วยก็จะมีคนนึงก็คือเดี่ยวไกโพนะคะ อันนั้นก็ไม่ได้รู้เขาก็ไม่ได้รู้จักกันหรอก รู้จักกันผ่านไลฟ์ใครก็ไม่รู้ เห็นเขาผู้ติดตามยังไม่ถึงนายยังไม่เป็นนายพัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเก็บชั่วโมง เขาจะเริ่มไลฟ์กันก็เลยในนั้นกันก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่กันจะไปช่วย ถ้ากันได้เอ่ยวาจาใดออกไปแล้วก็จะไปช่วยจริงๆค่ะ จะไม่ไม่กลืนน้ำลายตัวเองนะ จะเป็นคนแบบนั้นค่ะ ก็เลยไปช่วยเขานะ แต่ว่าไปบ้างไม่ไปบ้างนะ ก็ไม่ได้ไปทุกวัน แต่ว่าก็พยายามจะไปนะคะ แต่ไปก็ไปดูให้เขายาวเนี้ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตามที่เขาไลฟ์นะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเขามาชมคลิปกัน ถ้ากันไม่ว่างกันก็จะไปดูแค่คลิปสั้นให้เขานะ เจ็ดแปดนาที สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุ่มเทบอกจะไปต้องไปทุกวันนะคะ มันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องดูที่ว่าเราว่างหรือเปล่า เราติดอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ทุ่มเทดูอย่างเดียวนะ ก็ต้องดูตัวเองด้วย แล้วเราก็ต้องมาดูให้ความสำคัญกับคนที่มาดูคลิปเราก่อนนะคะ เนี่ยอยู่ในไลฟ์เนี่ยเขามาดูเงี้ยเราก็ต้องไปกลับไปหาเขาก่อน เหมือนไปขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณน้องกันมากๆค่ะ ที่เข้าไปชมคลิปสั้นให้ค่ะ ก็ไปช่วยๆกันกับพี่จิดาภาเมื่อวานน่ะ การจะหาพี่อ่ะ การหาไม่เจอกันก็พิมพ์จิดาภาชาแนลนะ ก็ไปขึ้นใครก็ไม่รู้นะ แล้วกันก็นึกนามสกุลพี่ไม่ออกกันก็อะไรนะวรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันก็จำไม่ได้ไง อืมกันก็เลยแบบเออรอแล้วกัน แล้วพอเออนะคะเมื่อเช้าเจอไง ไปเจอในคลิปใครก็ไม่รู้พี่ไปดูคลิปเขาไง ก็เลยอุ้ยดีใจเจอพี่จิดาภาแล้วไงกันก็เลยเข้าไป แล้วเข้าไปก็กลายเป็นว่าพี่กำลังไลฟ์อยู่ไง ก็เลยได้ ได้เข้าไปชมคลิปพี่อ่ะ อืมนั่นแหละ นะดวงสมพงษ์กันก็จะเจอกันนะคะ อีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะจ๊ะ ก็จะบ๊ายบายแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็คำพูดต้องเป็นคำพูดนะ หนึ่งนาที สิบห้านาทีก็ต้องสิบห้านาทีนะ สิบห้านาทีนิดหน่อย เกินนิดหน่อยสักยี่สิบวินาทีนะคะ เผื่อบางทีระบบมันตัดนะ เมื่อก่อนไลฟ์ระบบชอบตัดนะ สมมติว่าเราบอกว่า สิบห้านาทีอะ พอเราลงปุ๊บเหลือ สิบสี่นาทีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเผื่อนิดหน่อยนะคะ คุณพัชชาสวัสดีค่ะ เอาพัชชามาเหรอ บี เอ็น เอ็น ฮัลโหล บี เอ็น เอ็น Miss เทลินะคะ ฮัลโหล Thank you very much for visit my channel โอ้ย ไปแล้ว อีก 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 ยี่สิบวิ ไปแล้วนะ พัชชาคุณจะไลฟ์ไหมเนี่ย คุณจะไลฟ์หรือเปล่า คุณไลฟ์สิ ทำไมคุณ lazy woman จังเลยอะ ไลฟ์หน่อย โอ้ย ข้าวฉันก็ตักข้าวไว้เนี่ย เดี๋ยวเอา เอาน้ำข้าวไว้นี่ก่อน จะเอาน้ำข้าวไว้ไปไปใส่ต้นไม้เรานะคะ หรือไม่ก็ไปล้างหน้านะคะ ดีมากประโยชน์เยอะ ไม่ทิ้งสักอย่างนะ กินกล้วยนะคะ กินกล้วย กล้วยหอมนะเหลือก็จะทิ้งนะ เอาเปลือกมันมาทาหน้านะคะ ดีมาก หน้านี่จะนุ่มมากเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ เลยเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณอ๋อสวัสดีค่ะพี่พิมพ์ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เป็นยังไงบ้างคะ อยู่ประเทศไทย เมื่อไหร่กลับเยอรมันคะพี่ ก็มีโอกาสได้ไปดูคลิปพี่แวบๆๆๆนะกำลังไปสอบนะ น้องพี่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะกำลังไปสอบ ไปสอบ เอ วัน แล้วเหลือ เอ ทู ค่ะพี่ เอ วัน ก็รอผลอยู่วันนี้ว่าจะเช็คก็ไม่ได้เช็คนะ ว่าผลออกหรือยัง ร้อนสบายดี โอเคค่ะ เลยเวลาอีกแล้วเนี่ย สิบหก นาทีแล้วไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกทุกทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณไม่เอ่ยนามนะ เพราะว่ามันจะเกินเวลาอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยไปแล้ว กดก็ไม่ลง